เดี๋ยวพาไปดูรังไก่ป่า อยู่ในป่ายางนี่ละ ฮะ เอ้า ยอดยางก็หล่นนี่นะ เพราะมันกระลอกกระแตบ่ ล่มแห้งกว่านั้นบ่ ใช้ห้างไหนล่ะ งัดขายยังยางเนี่ย โอ้ยังไม่ได้งัดตัวนี้ ใช่ล่ะ
อยู่แถวนี้
น้องยาไม่แอบเลยบ่
มันอยู่นี่นะห้าง
มันเป็น มองนอนเลยบ่ นี่บ่
มีไข่มันพร้อมนะ
มีใครพร้อม
นานมือน่ะมันบินออกจากนี่นะว่ามันตัวนี่ประมาณ
เราเห็นใครบ่เนี่ย
เห็นอยู่ ให้มันเห็นเราไปกินเลย
บ่ไม้ไว้เลย
นี่มันหมอบอยู่นี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องที่ขยายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่ครับ
เห็นบ่ครับมือผมอยู่ใส่หน้าบ่ เห็นบ่ครับ
ของแท้เลยบ่เนี่ย
ไปออกพี่น้องไปออกเดี๋ยวเหยียบเพิ่น เป็นการรบกวนครับ
ใส่วะ
เห็นบ่
เนี่ย
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นบ
เห็น
พี่น้องเข้าไปอีกซูมเข้าไปอีกใกล้ๆอีกพี่น้อง
โอ้ยเครื่องนี่ซูมมาได้
อย่าเข้าไปใกล้มืออย่าเข้าไปใกล้
เห็นบ่เนี่ยครับ โอ้มือสั่นบ่คิดพ้อว่ามันสิเจอจังซี่อีหลีพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเห็นปะ
เออย่างเกือบเหยียบเว้ย ของแท้นะครับนี่ไก่ป่าของแท้เลย
เพิ่ม เห็นไหมครับ เห็นไหมยังครับ เดี๋ยวสิเบิ่งชัดๆ เดี๋ยวสิเบิ่งชัดๆเดี๋ยวสิเบิ่งชัดๆ เห็นบ่ครับนั่นไล่อมอ้อยอยู่นั่นเห็นบ่นั่น อย่าเห็นให้มันตื่นเลยครับพี่น้องมันสิเป็นการรบกวนเดี๋ยวมันสิบ่ฟักเห็นบ่ครับนั่นไล่อมอ้อยอยู่นั่น เบิ่งมือผมพี่น้องเบิ่งมือผม นี่ครับ
ของแท้ครับของแท้ นี่ของแท้ครับ
แค่นี้แหละที่มันจะเป็นการรบกวนเขาครับ
ไอ้ปลาของแท้เด้
จบคลิปแค่เพียงเท่านี้ด้วยครับสวัสดีครับ
อ สวนยางสวนยาง โอเคครับขอบคุณครับ